สนับสนุนโดย VFit น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ มหัศจรรย์คุณประโยชน์จากเมล็ดข้าวสีม่วง เกษตรอินทรีย์ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาด รับโอกาสที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉัน ธนวรรณ ปันทโชติค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากที่เราผ่านระดับ 1,450 จุดขึ้นมานะคะ เรายืนได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ เช้านี้ปรับตัวบวกขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ ดัชนีขึ้นมาทดสอบที่ระดับ 1,460 จุด ในช่วงภาคเช้าวันนี้ยังมีแรงเก็งกำไรกันต่อนะคะ ก็ต้องมาดูกันหน่อยค่ะว่าบวกขึ้นมาถึง 9 จุดในช่วงภาคเช้านี้จะย่อไหมนะคะ และควรต้องมีการกำหนดกลยุทธ์อย่างไรดี ช่วงนี้ไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ พูดคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ คุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เช้านี้เราขึ้นมายืนเหนือ 1,460 จุดแล้วนะคะ คุณเทิดศักดิ์คะ
ครับ
ยังกังวลมีความกังวลไหมคะว่าเราจะมีโอกาสที่จะต้องปรับฐานกันอีกไหมคะ เราจะต้องทำยังไงคะค่ะ
ก็ถือว่าปรับขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็ถ้ามองในเชิงเทคนิคเนี่ยแนวต้านนะครับคงอยู่บริเวณสัก 1465 นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามากลับมามองในมุมในเชิงของตัวพื้นฐานเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าราคาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นราคาที่ดูแล้ว over value เกินไปนะครับ แล้วก็ถ้ามองการปรับตัวขึ้นมาวันนี้โดดขึ้นแรงๆขึ้นมา 9 จุดเนี่ยถามว่ามีเหตุปัจจัยอะไรที่ support หนักๆไหมนะครับก็พบว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วหุ้นที่ปรับขึ้นมาเนี่ยนะครับวันนี้นะครับหนักๆแล้วเป็นหุ้น market cap ใหญ่นะครับอย่างเช่นตัวปตท SCB Advance CPF ปตทสผ CPNRF อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดันดัชนีขึ้นมานะครับแต่ก็ถ้าขึ้นมาระดับราคานี้นะครับในเชิงกลยุทธ์นะครับถ้าพิจารณาเชิงพื้นฐานเนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็นระดับที่น่า take profit นะครับเพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยถ้าตัวไหนมีกำไรมากพอนะครับหรือว่าหุ้นบางตัวขึ้นมาใกล้ๆ fair value เนี่ยผมว่า take profit ออกไปบ้างนะครับน่าจะเป็นผลดีกว่าครับ
ค่ะดูจากปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจปัจจัยต่างประเทศนะคะ ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมีการปรับเป้าหมายดัชนีปีนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้มีการปรับครับเพราะว่าตัวเลขประมาณการที่เราใช้เนี่ยเราใช้กำไรต่อหุ้นของปี 59 อยู่ที่ 88.7 นะครับแล้วก็เหตุปัจจัยที่ผ่านมาในช่วงไตรมาส 1นะครับแล้วก็เทรนด์ที่เห็นในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยมันยังไม่มีเหตุถึงขนาดที่ว่าต้องมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประมาณการกำไรไม่ปรับเพิ่มนะครับตัว valuation ของตลาดเราใช้ P ประมาณสัก 16.3 นะครับมันก็จะได้ target ของปีที่ประมาณ 1,450 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในระดับราคาตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราคิดว่าเป็นราคาที่มันค่อนข้างจะ over value เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นในการที่
ค่ะ
over value เนี่ยต้อง selective หาตัวที่ขายทำกำไรออกไปดีกว่านะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น over value แบบนี้นะคะจาก valuation ที่ตลาดขยับขึ้นมาแบบนี้นะคะก็น่าจะต้องล็อกกำไรนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตลาดหุ้นย่อตัวลงไปจังหวะของการเข้าไปรับหุ้นที่คาดหวังเรื่องของผลประกอบการในไตรมาส
ครับใช่ครับ
2นะคะพอที่จะมีแนะนำได้ไหมคะจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
ครับก็ถ้าดูย่อลงไปเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็มีตัวเลือกในการที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับแต่ว่าตัวเลือกที่ผมเลือกเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยสามารถขยับขึ้นได้โดยที่อาจจะไม่ได้มี ผลกับดูดัชนีมากนักนะครับตัวที่เป็น choice นะครับอย่างเช่นในกลุ่มรับเหมานะครับผมว่าอย่างยูนิกับ CK เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับกลุ่มพวกเช่าซื้อนะครับก็ยัง recommend ต่อเนื่องนะครับอาจจะมี choice อย่างเช่นตัว
ค่ะ
TK นะครับหรือว่า ASK นะครับที่สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับหรือว่าในกลุ่ม property นะครับผมว่าตัวที่ให้ yield ดีๆนะครับอย่างตัวพฤกษาก็น่าสนใจนะครับ SC ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่มี story ในการ turnaround อย่างตัว Press ก็น่าสนใจครับเพราะฉะนั้น choice เนี่ยยังมีให้เลือกพอสมควรแต่ว่าอาจจะเป็นหุ้นไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะจังหวะในการเข้ารับหุ้นเหล่านี้ที่คิดว่ามีพื้นฐาน support ด้วยนะคะควรที่จะต้องรับแบบไหนคะรอให้ตลาดหุ้นมีการปรับฐานแรงๆแล้วเข้าไปรับหรือยังไงคะ
ครับจริงๆหุ้นที่ว่าไปเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคามันยังต่ำกว่าตัว fair value อยู่มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องเป็นต้องให้รอให้ตลาดย่อมากนักนะครับก็สามารถทยอยรับได้เพราะว่าหุ้นพวกนี้เนี่ยดูแล้วมันมีจุดขายเฉพาะตัวของตัวมันเองนะครับ
ค่ะตัวของเพสขออนุญาตมาดูลึกนิดนึงนะคะ3บาท16 สตางค์คือถ้าดูจากตัว pattern ของราคาเนี่ยเป็นแท่งลงมาติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะมีการปรับฐานลงมาตัวนี้มีความเป็นไปได้ที่จะ
ครับ ครับ
turn around อย่างนั้นเหรอคะ
ครับจริงๆถ้ามองเหตุปัจจัยที่ทำให้ราคาปรับลดลงเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความสับสนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่มทุนเมื่อวานนี้เนี่ยแยกเป็นหุ้น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นหุ้นที่เอาไปเพื่อชำระราคาที่ดินที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเขาจะพัฒนาโปรเจกต์ที่นั่นนะครับเพราะนั้นประมาณสัก176ล้านหุ้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณ320ล้านหุ้นเท่านั้นนะครับไม่เกินนะครับจะมีการขายแบบใดแบบหนึ่งระหว่าง TP นะครับหรือว่าให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจำนวนหุ้นทั้งหลายเรารวมไปในประมาณการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ fair value เนี่ยยังได้520ด้วยครับประมาณ5บาท20 ตังค์นะครับส่วนประเด็นการ turnaround เนี่ยผมว่าภาพชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับว่าเราจะเห็นกำไรของเขาตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่3เป็นต้นไปเพราะว่าจะเห็นการโอนโครงการที่มหานครเนี่ย ค่อนข้างจะมากในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้น Operation ก็คงจะ turn เป็นกำไรจริงๆไตรมาสหนึ่งก็เริ่มกำไรแล้วแต่ว่าเป็นกำไรที่เป็นการ book รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ของดีในญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเป็นก้อนใหญ่นะครับแต่ว่าหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะเป็นตัวที่ทำกำไรหลักตั้งแต่ไตรมาส 3ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็รอตั้งรับนะคะสำหรับแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้3บาท16
ครับ
สตางค์ค่ะ
ผมไม่คิดว่าราคาควรจะต่ำกว่า3บาทนะครับเพราะฉะนั้นที่ราคาตรงนี้นะครับผมก็ดูว่าน่าจะทยอยรับเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณเทิดศักดิ์คะสวัสดีค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะที่มากำหนดกลยุทธ์ให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะส่วนหุ้นแนะนำก็หลากหลายกลุ่มหลากหลายตัวนะคะแต่ตัวที่หวังว่าจะมีโอกาส
ครับสวัสดีครับ
turnaround กับเขานั่นก็คือ Place Development นะคะที่ราคานั้นเนี่ยยังคงต่ำกว่า IPO อยู่นะคะราคาหน้ากระดานล่าสุด3บาท16 สตางค์คิดว่าไม่น่าจะหลุด3บาทเพราะฉะนั้นจับจังหวะเข้าไปรับกันให้ดีนะคะส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะฝั่งของสหรัฐกับยุโรปดูเหมือนจะสวนทางกันนะคะฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดในแดนบวกสีเขียวเลยนะคะในขณะที่ยุโรปนั้นส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบโดยเฉพาะ DAX เยอรมนีนะคะลงไปถึง159จุดค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้ากันค่ะ ถ้ามาดูค่าเฉลี่ยของหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหม่ MAI นะคะเราจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระดับ PE 62 เท่า ซึ่งถือว่าเป็น PE ที่สูงนะคะ จริงๆแล้ว PE เฉลี่ยในตลาดเซ็ตนั้นอยากจะให้อยู่ที่ประมาณ 20 เท่า ส่วนตัวของ MAI น่าจะโตกว่าเซ็ตสักประมาณ 20 นะคะ นั่นก็หมายความว่าประมาณ 40 ค่ะ แต่ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 62 นั่นหมายความว่าราคาของหุ้นค่อนข้างจะแพงนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางตลาดหลักทรัพย์นั้นกังวลใจแต่อย่างใดค่ะ ท่านนี้ค่ะคุณประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI ท่านบอกนะคะ ตอนนี้ยอมรับเลยว่า PE ตลาดหุ้น MAI สูงถึง 62 เท่า แต่ก็ว่าไม่กังวลใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีการแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือ PE 15-20 เท่า ถือเป็นระดับปกติค่ะ กลุ่มที่ 2 PE สูงกว่า 30-40 เท่า ก็ถือเป็นหุ้นที่มีการเติบโตสูงนะคะ ส่วนกลุ่มที่มีการขาดทุนกันต่อเนื่อง 4 ไตรมาสประมาณ 20 บริษัทเนี่ยเป็นสาเหตุหลักในการดัน PE นะคะหลายบริษัทเลยเดี๋ยวพามาดูกันหน่อยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของบริษัทที่ขาดทุนติดต่อกัน 4 ไตรมาสนะคะ ยังไม่เห็นสัญญาณของการ turnaround ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะมีโอกาสที่จะ turnaround กับเขาได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ซิ่งๆหน่อยนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตลาดหลักทรัพย์ MAI ไซส์ของหุ้นถ้าไปเทียบกับเซ็ตเนี่ยจะตัวเล็กกว่าโอกาสของการเติบโตของ Market Cap จะมีมากกว่า เราจะเลยเห็นความร้อนแรงของราคาค่อนข้างที่จะหวือหวาหน่อยนะคะ ส่วนในปีนี้เองเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็ยอมรับนะคะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดันหุ้นเข้าตลาดยังไม่ค่อยมากค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือของปีนี้เนี่ยจะดันให้ได้ครบตามเป้าให้ได้ในปีนี้ประมาณ 20 บริษัทเพื่อที่จะทำให้แนวโน้มของธุรกิจนั้นเติบโตตามเป้า Market Cap ของตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะก็ต้อง จับตารอดูนะคะว่าแนวโน้มของการบริหารจัดการของคุณประพันธ์เจริญประวัตินั้น จะสามารถบริหารจัดการโดยเฉพาะหุ้นที่ขาดทุนหนักๆอย่างไรบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำกับหุ้นที่มีการขาดทุนติดต่อกันถึง 4 ไตรมาสนะคะว่าจะทำอย่างไรดีที่จะพลิกฟื้นธุรกิจนะคะแล้วก็สามารถที่จะกลับมามีกำไรได้ก็ต้องจับตารอดูการฟื้นตัวนะคะของบริษัทที่ตอนนี้ยังคงขาดทุนอยู่ค่ะ ส่วนบริษัทใหม่ๆ ก็ยังคงเดินหน้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ MAI แล้วก็มีธุรกิจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ